สวัสดีครับ วันนี้ผมมีงบอยู่ สี่ร้อยห้า บาท วันเหงาๆครับ วันนี้ผมจะไปเล่นเสือมังกร เพราะวันอื่นครับเมื่อวานนี้ กินเบียร์เยอะไปหน่อย <laughs> วันนี้เลยเหงาเลยอื่นๆครับ ขอไปเล่นเสือมังกรเหมือนเดิมครับ ไปครับ เราจะค่อยๆย่องไปฮะ เสือ เราไปอย่างเสือ เราต้องไปอย่างเสือครับ อ่า อะไรมา ชอบใจกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่า เราจะค่อยๆย่องอย่างเสือเนาะ ตานี้ ตาแรก ห้าสิบบาทพอ ตัดแล้ว น้ำเงิน เอาไหม น้ำเงิน แดงดีกว่า อ่ะ ไปแดงครับ ตามแดง ตามแดงมาแล้วครับ หนึ่งไม้ ไปย่องค่อยๆย่องไปครับ ค่อยๆย่องไปเนี่ย อย่างเงี้ย จิ้มไม่ถูกทางให้กัน จิ้มผิดชีวิตเปลี่ยนนะ <laughs> อ่า น้ำเงินมาครับ โอ้ย ไปแดงนี่ นั่นไงผมว่าแล้ว โอ้ อ่ะ ขอตามแดง ผมขอคืนนะ ขอคืนตอนนี้ เอากำไรห้าสิบอ่ะ เนี่ย ดีดนิ้วดังเป๊ะเป๊ะเป๊ะครับ นี่ ค่อยๆเดินครับ ค่อยๆเดินไป ย่องไปอย่างเสือครับ วันนี้จะได้ถอนไหมแค่นั้นเอง เขาไม่ให้ตังค์ผมอ่ะ ห้าสิบบาท อ่ะ แดง ห้าร้อยแล้วนะครับ ต้องดีดนิ้วอีกทีไหม ดีดนิ้วอีกครับ <laughs> ดีดนิ้วอีกครับ เนี่ยครับ ค่อยๆย่องไปอย่างเสือ โห ถ้า ถ้าเล่นตาละหลายบาทนี่นะ พอแล้วนะ เลิกได้แล้ว ใช่ปะ แต่เราอย่าโลภครับ เราค่อยๆเล่นไป อืม เอาตามอีกครับ แดงไหลครับ เอา ไหลตามไปครับ ง่ายๆ ชอบใจนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นิดนึงนะครับ แค่กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ หรือจะชอบคลิปนี้ก็ใต้ลิงก์ ใต้นี้มีลิงก์นะครับ จิ้มเข้าไปได้เลยครับ เข้าไปดูกันครับ อ่าเนี่ยผมขอคืน ดูนี้จะมาไหมอ่ะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ นี่ก็อย่างวันนี้เงาๆเลย มาไหมจ๊ะ ดีดนิ้วไหม ดีดนิ้วเนี่ยครับ ดีดนิ้วไป ดีดนิ้วไปเรื่อยๆ อ่า โธ่ เอาของผมคืนมา เพิ่งจะได้ตังค์เอง <laughs> โอ้ย น้ำเงิน นี่ เขาคงจะไม่ไหลแล้ว เนี่ยเขาคงไม่ไหลแล้ว ผมว่าคงไม่ไหลแล้ว ผมว่าตัดแน่ อ่ะ อะไรอ่ะ วาย ยังไหลอยู่เลย ตัดอยู่เลย อ้าว ผมจิ้มที่เดิมนะ เฮ้ย ยังไงวะ ไหลเนาะ อีกทีนะ อ่ะ ห้าสิบบาท กำไรยังมีอยู่ครับ กำไรยังมีอยู่ไม่ต้องห่วง ค่อยๆย่องไปครับ ชอบ ชอบกันนะครับ ชอบกันหรือชอบคลิปวิดีโอนี้ กดถูกใจ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ หกต่อหนึ่งครับ นี่เป็นไง มา อ่า เนี่ย ค่อยๆย่องไป จะไหลอีกไหมอ่ะ อ่ะ ผมไหล อ่ะ ตอนนี้ผมไหล หนึ่งร้อยบาท กำไรยังมีครับ กำไรยังมี ผมไม่ห่วง เดี๋ยวผมก็ถอดได้ อ่า มาไหม โอ้โห แพ้เขาแต้มเดียว โอ้ย เนาะ อีกตาหนึ่ง ผมมีอยู่ ห้าร้อยห้าสิบ แล้ว ได้กำไรแล้ว อ่า ที่เดิมครับ ห้าร้อยห้าสิบ อ่า นี่ นะ ผมต่อเหลือเท่าทุน พอได้ตานี้ผมปังเลย ไปถอนเลย ถอนเบียร์นะ ไม่ได้ถอนตังค์ <laughs> โอ้ยเนาะ เนี่ย โลภมันเป็นอย่างเงี้ยครับ เห็นไหม เดินใหม่อีกรอบหนึ่งทีนี้ ผมเอา ทิ้งเลย ผมไปแล้ว ผมทิ้งเลย โมโหแล้ว เนี่ยพอเล่นไปปุ๊บมันก็เริ่มพอเริ่มโมโหแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เปิดมา โอ้แล้วได้ผลนะ เห็นนะทุกคน ถูกใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้าจะไปด้วยกันนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ มีลิงก์ให้จิ้มอยู่นะครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ เข้าไปดูและเข้าไปทดสอบกันได้เลย ของจริงครับไม่จกตาครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันครับ สวัสดีครับ